ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านครับ ในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีดีเป็นปีเถาะเป็นปีที่ มีแต่สิ่งมงคลกลับมาในชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินของเรานะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสถานการณ์โควิดของเราคลี่คลาย นะครับไร่นา ของพี่น้องเราก็ได้ผลผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ พืชไร่ปีที่แล้วก็ดีพอสมควรนะครับ ราคาสินค้าเกษตรของเราก็ค่อนข้างจะดีมาก ปี หกหก นี้ก็ขอให้เป็นแบบนี้อีกนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ราคาสินค้าเกษตรของพี่น้อง ก็เป็นไปตามที่พี่น้องต้องการ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือขอให้พี่น้องชาวอำเภอสูงเนินทุกท่านพร้อมด้วยครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ